สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์ถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวง หลังได้รับพิธีสมรสพระราชทาน นับเป็นข่าวเศร้าของประชาชนคนไทย เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคตเมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์ไซม่อน อดีตนางงามจักรวาลปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้โพสต์ถวายความอาลัยว่า หัวใจของคนไทยแตกสลาย เมื่อได้ยินว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถอันเป็นที่รักของเรา ได้เสด็จสวรรคตเมื่อไม่ถึงสามชั่วโมงที่แล้ว สมเด็จพระพันปีหลวงทรงเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย ทรงดำรงพระยศเป็นพระบรมราชินีนาถเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จนถึงปี สองพันสิบหก และทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญา แม่แห่งแผ่นดิน Mother of the Nation จากพระราชกรณียกิจในการสนับสนุนโครงการเพื่อสังคม และการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยตลอดพระชนชีพของพระองค์ ในแง่ส่วนตัว พระองค์ทรงเป็นฮีโร่ของฉัน พระองค์ทรงมองเห็นสิ่งที่ดีที่สุดในตัวฉัน และยังทรงประกอบพิธีสมรสพระราชทานให้กับฉันและสามี ในปี สองพันหนึ่ง พร้อมทั้งพระราชทานพรแก่เราด้วยความจริงใจและความอบอุ่น ฉันอดไม่ได้ที่จะร้องไห้ออกมา ขณะที่แบ่งปันข่าวอันน่าสะเทือนใจนี้กับลูกๆ ฉันจะจดจำอิทธิพลอันลึกซึ้งจากความสง่างามและแบบอย่างของพระองค์ในชีวิตของเราตลอดไป มรดกของพระองค์จะคงอยู่เป็นสัญลักษณ์ของความเมตตา และความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของประเทศไทย พระองค์จะทรงสถิตอยู่ในใจของเราตลอดไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ